สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีตอนย่ำมื้อเช้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวเพ็ญศรีกับแม่พาพี่น้องมาหักแหนงหน่อไม้ไปแกงเที่ยงจ้า ไปหาลุ้นรับชมนำกันได้อจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิมานบ่จ้าไปกันเลยจ้า
ไปคือเก่าพี่น้อง
ห่างเนาะแม่เนาะมื้อนี้บ่ปานใดเนาะ
แมนจ้ะ มือที่สามจ้ะมือ
มื้อที่สาม
มือที่สามมาเก็บอีก
อืมนางปอบปอเลยพี่น้อง เอาไปแกงเที่ยงใส่ดอกฟักทองจ้า แซ่บบ่อยากว่างซ้อนพี่น้องจ้า
มือนี้สิได้แต่งกิ่งนะ
แต่งจริง สวยงาม แต่ว่าก็อวบคือเก่านะแม่เนาะ
แมนจ้ะ
แต่ว่าคะแนนหน่อยเพิ่นก็หลายจ้ะ ตัวใดที่เพิ่นหน่อยเขาก็จะแต่งออกนะแม่เนาะ
แม่นนี่แต่งกิ่ง
งวดหน้าอีกห้าวัน อีกห้าวันนี้ให้สังหลางจ้ะพี่น้องจ้า มันจะอวบอวบ เอาให้หมดเลยจ้าแต่งจริงไหมรอบนี้ เพราะว่ารอบที่แล้วนี้เขาจงไว้นะแม่เนาะ
แม่น
เขาบ่ได้เอาเบิดจ้ะ รอบนี้เขาจะเอาหมดเลยจ้ะ น้อยใหญ่แล้วก็จะเอาหมดเลยค่ะ อุ้ยอวบขนาดนั้นแม่เนาะ
หัวแห้ง
อวบแม่ เอาหมดเลย กินบ่เคยเหลือคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง เสียงหักแล้วแม่เนาะ เปาะเปาะเลยจ้ะ
หัวขนาด
บอกให้ เพิ่นได้กินน้ำเต็มอิ่มจ้า
วันนี้เพิ่งเปิดน้ำไปเพิ่งสามชั่วโมง
เสียงดังเปาะเปาะเลยจ้ะพี่น้อง ออกงามแฮงแต่ว่าห่างๆเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ปานใดเพราะว่าเหลือตั้งแต่งวดที่แล้วเราเอาจงไว้จ้ะ เต็มกระตา เต็มกระตากับบ่หล่นปานใดดอกคือเนาะแม่เนาะ
เอาทั้งก้อนน่ะนั่นหน่อยบ่รวนก็สิเกลือพี่ดอก
อืมมาเพิ่น ปาด ดังเปาะเปาะเลยจ้ะสามแหนงเกือบลืมพี่น้อง เสียงดัง เปาะเปาะ เปาะเปาะ หัวขนาด
เอาอยู่บ่นอมัน จง
น้องไม่ต้องเอากระไดไหม
จงไว้เนาะ
จ้ะ
ได้หลาย
เวลาอย่าอย่ากินบ่เบิด หามื้ออื่นมื้อฮื้ออยากกินอีก
แกงไปแจก เอฟ ซี อีกล่ะ
แกงไปแจกอีซี่พี่น้องจ้า หน่อยาวแห่งตัวนี้ สามหน่อแกงอิ่มจ้ะพี่น้อง แกงนางตรงน้ำบ่ทันจ้ะ แกงยำได้ก็แซ่บคือเก่า ก่อนอุบแห้ง เก่งกว่าที่สามที่สี่นี่ยังอวบคือเก่านั่นไหมเนาะ
แม่นจ้ะ
บอลจุดนี้จ้ะ
ใส่เฮาใส่อันฝุ่นขอกเลยจ้ะ
ใส่คุณขอจ้า ฟังเสียงจ้ะ เปาะเปาะเลยจ้ะ อืมเดี๋ยวจะงามไหมแม่เนาะ
แม่น
ใหญ่แห้ง กำหนึ่งพอดี พี่น้อง แต่สะออนความงามได้ไหมเนาะ
แม่นจ้ะ
งามเหี้ย
หน่อยใหญ่เอาบดเลยจ้ะเพราะว่าแต่งกิ่งมื้อนี้
หน่อยใหญ่เอาเบิดจ้ะ แจงจริงหน่อยใหญ่เอาเบิดจ้า แกงซุ่มกัน เหลือก็ห่อเมื่อ กินแรงพี่น้อง
ฝาก เอฟ ซี นะ
ฝาก เอฟ ซี จ้ะ ตอนนี้ก็ได้เครื่องกระตาแล้วนะแม่เนาะ
ผักขาที่อึดแห้งผักขา
ใส่ผักกระแยงล่ะ ผักกระแยงเรามีอยู่
ผักขะแยงสดกับไข่อยู่ผักขะแยง
ผักกระแยงสดจ้ะ หอมห่วยๆคือกันนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าหอมคนละกินจ้า มาพี่น้องไปปอกน้ำใหม่น้ำกันนะจ้าเต็มกระตาพี่น้องไม่ได้สิบ่เต็ม สำหรับคลิปฮักแหนงหน่อไม้ของเฮาสำหรับมื้อนี้ก็ได้หลายคือเก่าพี่น้องจ้า
ไปได้คือเก่าจ้ะมันคือเก่า
เต็มกระตาคือเก่าจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ